สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวเปิดใจ สามีบุกทำร้ายชายชู้ ยังรักสามีเก่า แต่ขอเลือกสามีใหม่ สาวเปิดใจ สามีบุกทำร้ายชายชู้ เผย ยังรักสามีเก่า แต่ขอเลือกสามีใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณี นายสมชัย โสนางาม อายุ สี่สิบห้า ปี หรือนายน้อย ชาวบ้านหนองแซง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ระแคะระคายว่าภรรยาแอบไปคบชู้ จึงเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น เพื่อมาดูภรรยาที่บ้านว่าทำอะไร เมื่อมาถึงเห็นภาพบาดตาบาดใจ เจอชายชู้ นอนแก้ผ้าในเตียงภรรยา ส่วนภรรยาไม่อยู่บ้าน เดินไปบ้านเพื่อนบ้าน นายสมชัยเดือดขึ้นหน้า ถามมีอะไรกับภรรยาฉัน จากนั้นเกิดการชกต่อยกันขึ้น นายน้อยอ้างนายธีรวัฒน์หรือนายภคินัย วายโยภักอายุ ห้าสิบสาม ปี หรือนายวัด ผู้บาดเจ็บใช้ค้อนไล่ทุบก่อน จึงคว้ามีดแทงสวนออกไป ทำให้นายวัดถูกฟันตามร่างกายหลายแผล ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ สิบสาม ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี เยื้องหน้าวัดชัยนาทวราราม เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า ต่อมาพันตำรวจเอกวิชาญ สุธรรมแปง ผกก.สภ.ไชยวาน ได้สั่งการให้ตำรวจสายตรวจและตำรวจชุดสืบสวน สภ.ไชยวาน เข้าไปจับกุมนายสมชัย หรือนายน้อย ขณะหลับอยู่บ้านญาติที่บ้านหนองแซง โดยนายน้อยเปิดปากสารภาพแค้นจัดที่นายวัดแอบมาคบกับภรรยา ทั้งๆที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิท มาทำแบบนี้ถือเป็นการหยามกันเกินไป ตำรวจได้นำตัวนายวัดไปทำแผนประกอบรับสารภาพ พร้อมกับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขณะที่วันนี้นางตามนเดินทางไปเพื่อประกันตัวนายน้อย แต่ไม่มีเงินประกัน จึงต้องให้สามีอยู่ในคุกไปก่อน นางตามนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ยังมีอาการไม่ส่างเมา หรืออาจจะไปถอนเหล้ามา โดยบอกว่าหลังเหตุการณ์ตอนนี้ตนยังคงเจ็บที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายอยู่ ซึ่งคนที่ทำนั้นก็คือสามี ส่วนสาเหตุที่สามีทำแบบนั้น เพราะว่ามาเห็นอยู่กับผู้ชาย สามีก็เลยจัดการโหด ซึ่งตนก็ยอมรับตามตรงว่าเป็นเรื่องจริง ที่ตนทำไปแบบนั้น ตนกับสามีอยู่กินฉันสามีภรรยากันมานานแล้วไม่มีลูก ส่วนผู้ชายคนใหม่ก็รู้จักกันมาพอสมควร โดยรู้จักกันในวงเล่า เนื่องจากไปดื่มกินด้วยกันบ่อยครั้ง โดยผู้บาดเจ็บนั้นเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน ผู้สื่อข่าวถามต่อว่ายังรักสามีใหม่หรือไม่ ก็ได้รับคำตอบว่ายอมรับว่ายังรักสามี แม้สามียังอยู่ในคุก ตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าจะประกันตัวสามีออกมาอย่างไร แต่ติดตรงอยู่ที่ไม่มีเงินไปประกันตัวจำนวน สองหมื่น บาท สำหรับผู้บ่าวคนใหม่แฟนใหม่นั้น ตอนนี้ตนสงสารมาก เพราะเขาได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากนี้คิดว่าจะไม่กลับไปคบกับสามีเก่าอีกแล้ว แต่จะกลับไปหาแฟนคนใหม่ เพราะว่าสามีเก่าเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงโมโหร้าย ตนก็เลยอยากจะเลิก และลูกสาวลูกชายก็บอกให้เลิกไปหาผู้ชายคนใหม่ จากนี้ก็จะเดินทางไปหาลูกที่อยู่กรุงเทพสักพัก ซึ่งวันนี้ล่าสุดได้บอกเลิกสามีเก่าไปแล้ว แต่สามีเก่าก็บอกว่าฉันไม่ยอมเลิก นางตามนกล่าวตอนท้าย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ